สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูสอนหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะช่วงระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะการดูของดิฉันค่ะจะเป็นการดูด้วยกัน2รูปแบบก็คือไพ่ยิปซีและตัวเลขนะคะเป็นการมุ่งเน้นดูดาวจรนะคะการเคลื่อนไหวในช่วงนี้เป็นการดูระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญค่ะเป็นการดูเกณฑ์โดยทั่วไปนะคะ โดยไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะ ฉะนั้นไพ่ก็ดีตัวเลขก็ดีค่ะ หากพลังงานนะคะที่พยากรณ์ออกมาเป็นด้านดีๆ จุดที่ดีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับไปใช้กับชีวิตได้ค่ะ หากเป็นด้านพลังลบนะคะ พยากรณ์ออกมาแล้วไม่ดีตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ เรามาเริ่มดูจากไพ่ยิปซีกันก่อนนะคะ ไพ่ยิปซีนะคะ ซึ่งดิฉันจะดูด้วยกันไพ่7ใบเป็นการดูแบบไพ่จรเป็นหลัก มาดูค่ะ มาดูไพ่ใบแรกกันค่ะนะคะ โอ้โห ไพ่ใบแรกก็เป็นไพ่ นะคะ โดดเด่นเลยนะคะ ใบที่2 ใบที่3ค่ะ มาดูนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่การเปลี่ยนแปลงและอยู่ในตำแหน่งจิตวิญญาณด้วยค่ะนะคะสำหรับชาวราศีกันย์เลยนะคะ ใจของคุณค่ะนะคะ ตอนนี้ค่ะมันมักจะร้อนรนนะคะ ร้อนรนในที่นี้หมายถึงอะไรการเปลี่ยนแปลง จิตวิญญาณของคุณค่ะนะคะ ต้องการสิ่งใหม่ๆ ต้องการที่จะนะคะ เจอสิ่งที่ดีกว่านี้ ต้องการความก้าวหน้า ต้องการนะคะ สิ่งที่นะเปลี่ยนจากชีวิตที่เป็นอยู่ค่ะนะคะ หมายความว่าตอนนี้คุณอาจจะมีชีวิตที่นะคะ ทุกปีทุกปีเหมือนเดิมซ้ำไปซ้ำมา จิตวิญญาณคุณเนี่ยนะคะพยายามสื่อสารกับคุณว่า ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งใหญ่ เพราะไพ่ใบนี้ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง ตัวคุณเองช่วงนี้คุณจะมีมุมมองความคิดนะคะพลุ่นพล่านอยากหาไอเดียอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งก็แล้วแต่พรุ่งนี้ค่ะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงมาจากจิตวิญญาณของคุณค่ะนำพาให้คุณเปลี่ยนแปลง อาจจะเปลี่ยนแปลงจากงานที่อยู่อาศัยก็ได้หรือเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ได้หมดเลย มันมาจากข้างในของคุณค่ะนะคะ นี่คือเรื่องของจิตวิญญาณที่สื่อผ่านไพ่ใบแรกนะคะและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ดีหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่เรื่องเงินก่อนเลยค่ะเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ค่ะ เรื่องการเงินนะคะ เป็นเรื่องที่เป็นข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ คุณทำงานหนัก คุณทำงานเหนื่อย นะคะ เดือนนี้เตรียมรับผลประโยชน์เงินก้อนนะคะ หรือลาภต่าง ฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเตรียมเลี้ยงฉลองได้เลยค่ะนะคะหมายความว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินผลประกอบการเป็นนักธุรกิจการค้าการขายก็หมายความว่ามีเกณฑ์รับกำไรค่ะนะคะทำกำไรได้ค้าขายดีในเดือนนี้ค่ะใครเป็นนักลงทุนก็เห็นกำไรนะคะฉะนั้นคุณวางแผนไว้ดีๆเลยค่ะนะคะวางแผนตั้งแต่เดือนนี้ค่ะเพราะนี่คือการพยากรณ์เดือนหน้าค่ะคุณจะเห็นเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของคุณค่ะนะคะสำหรับใครเป็นลูกจ้างเป็นข้าราชการคุณก็มีเกณฑ์ได้รับเงินเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนำพาการเงินโชคลาภมาให้กับคุณเช่นเดียวกันค่ะมาดูในเรื่องของมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมบ้างเป็นอย่างไรนะคะนะคะโอ้โหไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสำเร็จเจรจาต่อรองใดๆก็สำเร็จนะคะมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมนำพาโชคลาภนำพาสิ่งดีๆมาให้เกื้อหนุนช่วยเหลือสนับสนุนการทำงานของคุณค่ะ ใครเป็นลูกจ้างพนักงานข้าราชการหมายความว่าเพื่อนฝูงเกื้อหนุนช่วยเหลือการทำงานให้บรรลุตามเป้าหมายใครเป็นลูก นะคะเป็นเจ้าของกิจการค่ะ ใครเป็นเจ้าของกิจการหรือจะเป็นลูกน้องก็ได้นะคะมักจะนะคะทำงานนะคะประสบความสำเร็จราบรื่นดีค่ะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีค่ะ มาดูในส่วนตำแหน่งเจ้าที่เจ้าทางนะคะ รวมถึงบุตรบริวารบ้างบุตรบริวารแล้วยังหมายถึงความก้าวหน้าการริเริ่มการสิ่งใหม่ๆเจ้าที่เจ้าทางค่ะหมายความว่าคุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์คุณจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นคุณอาจจะได้บ้านหลังใหม่คุณอาจจะได้อสังหาริมทรัพย์หรือปลดหนี้ปลดสินไปเลยค่ะนะคะมีโอกาสเก็บ ดอกเบี้ยผลประโยชน์จากอสังหาริมทรัพย์จากโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบุตรบริวารนำพาโชคลาภสิ่งดีๆมาให้กับคุณถ้าเรื่องงานก็หมายความว่าใครเป็นเจ้านายได้รับการนะคะได้รับการช่วยเหลือลูกน้องทำงานอย่างดีรัก ใคร่ปรองดองกันดีค่ะสามัคคีในการทำงานค่ะนอกจากนี้ยังหมายถึง นะคะโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆด้วยค่ะนะคะนี่ก็คือในส่วนของไพ่ค่ะมาดูในส่วนของความรักความสัมพันธ์ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นหมายความว่าความรักความสัมพันธ์ดีค่ะช่วงนี้นะคะช่วยเหลือเกื้อหนุนกันดีสำหรับคนที่มีครอบครัวมีความรักแล้วนะคะอุปถัมภ์คุณดีมากเลยค่ะนะคะเข้าใจกันค่ะค่ะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วความรักดีราบรื่นถ้ามีเรื่องปัญหาการเงินก็มีเงินเข้ามาค่ะจากผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนช่วยเหลือความรักของคุณใครโสดอยู่มีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจเข้ามาอุปถัมภ์คุณค่ะนะคะนี่คือเรื่องความรักมาดูในเรื่องของการงานบ้างการงานเป็นไงช่วงนี้ค่ะคุณจะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปแก้ไขตัดสินใจอะไรบางเรื่องบางราวแต่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ งานของคุณค่ะจะมีหลายเรื่องราวมาให้คุณจะนะคะมาให้คุณได้ ตัดสินใจค่ะฉะนั้นช่วงนี้การงานของคุณจะดูว่ายุ่งเลยมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงของการก้าวหน้าเป็นช่วงของการขยายโดยเฉพาะใครที่เป็นนักธุรกิจพ่อค้าพ่อขายช่วงนี้คุณจะวุ่นเลยนะคะเป็นการขยายเป็นการเรียนรู้เป็นการเติบโตค่ะเป็นจังหวะของการเติบโตนะคะการเรียนรู้ของคุณเนี่ยแหละจะทำให้งานคุณเนี่ยนะคะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกขยายกิจการไปต่างประเทศต่างถิ่นทางไกลคุณจะรุ่งเรืองจากทางไกลนะคะสำหรับงานใครเป็นลูกจ้าง หรือพนักงานประจำช่วงนี้เจ้านายก็อาจจะให้งานราษฎร์งานหลวงคุณเยอะแยะเลยนะคะนี่ก็คือเรื่องงานนะคะมีแต่เรื่องดีๆค่ะนะคะเพราะถ้าคุณทำงานโดยการคิดบวกไว้เสมอค่ะนะคะเหนื่อยแต่คุณคิดไว้เลยว่าเพื่อนก็ดีเจ้านายก็ดีเขารักเรานะคะเขาจึงมอบหมายงานให้คุณเยอะนั่นเองนี่คือเรื่องงานงานราบรื่นใครว่างงานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะริเริ่มสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะมาดูไพ่สรุปค่ะไพ่สรุปเป็นไพ่แห่งการไพ่ใบนี้เป็นไพ่ แห่งการเริ่มต้นใหม่ค่ะแม้จะเป็นชื่อไพ่ The Death แต่ไพ่ The Death มันแปลอีกแง่หนึ่งคือการเกิดใหม่นะคะเพราะเป็นตำแหน่งของไพ่สรุปด้วยนั่นหมายความว่าชีวิตคุณน่ะ จะเหมือนเกิดใหม่เลยอะไรที่คุณย่ำแย่เนี่ยนะคะพลิกผันมาหลายครั้งกว่าเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนแห่งการเกิดใหม่เลยนะคะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรที่ร้ายแรง เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการฟื้นตัวเกิดขึ้นใหม่ของคุณค่ะจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะนี่ก็คือในส่วนของไพ่ที่พยากรณ์ค่ะมาดูในส่วนของตัวเลขกันบ้างค่ะตัวเลขสื่อถึงอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของตัวเลขค่ะมีดาวที่มีการเดินหรือย้ายนะคะประมาณ4ดาวในช่วงวันที่1จนถึงวันที่16ตุลาและวันที่17ก็จะมีนะคะดาวราหูค่ะนะคะก็หมายเลข8นั่นเองเดินตั้งแต่วันที่17เป็นต้นไปนะคะฉะนั้นเนี่ยดาวราหูมีอิทธิพลตั้งแต่ต้นเดือนจริงๆพลังของราหูมันเดินตั้งแต่ปีนะคะตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยส่งผลอะไรต่อดวงชะตาเมื่อราศีนะคะของชาวราศีกันย์ค่ะเนื่องจากราหูมันเดินมันเล็งมาที่ดวงชะตาของคุณตั้งแต่วันที่17เป็นต้นไปค่ะ17ตุลาเป็นต้นไปส่งผลอำนาจชื่อเสียงเกียรติยศการสื่อสารเทคโนโลยีการเดินทางนะคะนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์ริเริ่มสิ่งใหม่ๆเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพราะดาวอาทิตย์คือ นะโอกาสใหม่ สิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลง เพราะดาวอาทิตย์คือแสงสว่าง จากที่คุณอาจจะเคยมืดแปดด้านหรือเจออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ นะคะสิ่งที่คุณเจอที่คุณอาจจะรอคอยหรือไม่ชอบมันนะคะหมายความว่าเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะนี่ก็คือดาวที่ส่งผลค่ะมาดูระหว่างวันที่1จนถึงวันที่16ดาวที่เดินก็คือดาวพระเกตุดาวพระศุกร์ดาวพุธดาว จันทร์ค่ะ4ดาวนี้ค่ะส่งผลอะไรนะคะส่งผลมหาเสน่ห์ค่ะส่งผลเรื่องนะคะความก้าวหน้าการเติบโตค่ะโดยเฉพาะงานโดดเด่นมากเพราะ ดาวพระเกตุตกอยู่ในภพธรรมะคือการงานการงานโดดเด่นประสบความสำเร็จนะคะคุณขยันแล้วรวยคุณขยันแล้วเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครเป็นลูกจ้างใครเป็นนักธุรกิจขยายกิจการไปเลยค่ะลุยเลยคุณจะทำเงินเป็นกอบเป็นกำพลิกชีวิตเป็นมหาเศรษฐีคนรวยกันไปเลยจากธุรกิจที่คุณทำนอกจากนี้ดาวพระเกตุยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่าเกื้อหนุนด้วยค่ะมันตกอยู่ในกรรมการงานค่ะ นี่คือนะคะดาวที่เดินและมันอยู่ในภพการงานส่งผลความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ความก้าวหน้าการงานจะก้าวหน้าสูงมาดูในส่วนของดาวพระศุกร์บ้างดาวพระศุกร์ค่ะตกอยู่ในภพวินาศ นะคะแต่วินาศนี้ไม่ใช่วินาศที่ร้ายแรงค่ะนะคะวินาศนี้ยังมีนะคะมีพระอาทิตย์เกื้อหนุนค้ำชูนะคะและเล็งไปที่นะคะเล็งไปที่อะไรเล็งไปที่ตำแหน่งนะคะดาวพฤหัสค่ะปัตตนิส่งผลอะไรบวกกันแล้วเป็นตัวเลขนะคะหมายเลข5นั่นเองบวกกันแล้วเป็นตัวเลขเฉลียวฉลาดคุณเอาตัวเองรอดได้เพราะความฉลาด ความฉลาดปฏิภาณไหวพริบ นอกจากนี้มีดาวพระเกตุคือดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้จะตกวินาศแต่ มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่าเกื้อหนุนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะ ฉะนั้นหมายความว่าคุณต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระไว้ เป็นสิริมงคลกับตัวคุณเองค่ะ ดาวพระศุกร์หมายถึงอะไรก็คือรายจ่ายค่าใช้จ่ายการเงินค่ะนะคะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะมีรอยรั่วออกก็คือเรื่องเงินฉะนั้นคุณรู้ ล่วงหน้าคุณก็แค่วางแผนค่ะ บัญชีรายรับรายจ่ายอะไรจ่ายได้ก็ไม่เป็นไรเราวางแผนไว้แล้วเราวางแผนที่จะจ่ายไว้แล้วอะไรที่เรารัดเข็มขัดไว้แล้วเราก็ไม่จ่าย นะคะฉะนั้นทำบัญชีไว้รายรับรายจ่ายไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะดาวพระศุกร์มันจะหมายถึงอะไร สมองคุณจะคิดหาเงิน สมองคุณจะคิด วิธีการใหม่ๆในการทำเงินหรือธุรกิจ มันก็ย่อมมีรอยรั่ว เพราะเวลาคุณหาวิธีโอกาสเข้ามา คุณก็ขยายกิจการขยายงาน คุณก็ย่อมมีรายจ่ายเข้าไปกับการขยายกิจการ รอยรั่วของคุณมันจะเป็นลักษณะของการขยายเพื่อเติบโต ขยายเพื่อดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นนักธุรกิจ คุณก็อาจจะมีเงินไหลออกไปจากการขยายกิจการของคุณค่ะ หรือนักลงทุนขยาย ใช้เงินเพื่อการลงทุนมากขึ้นค่ะ เพราะเห็นเป็นโอกาสนะคะสำหรับใครที่เป็นลูกจ้างข้าราชการก็อาจจะมีรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายค่าเรียนรู้หรือสัมมนาหรืออะไรที่คุณอยากได้ความรู้ใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะคะ เพราะมีดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์หมายถึงการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ ฉะนั้นรายจ่ายคุณจะไปกับการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเพื่อ นะคะ เพื่อให้คุณเติบโต เพื่อให้คุณชีวิตดีขึ้น ฉะนั้นรายจ่ายจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นคุณก็สามารถวางแผนตั้งงบประมาณการใช้จ่ายไว้ก่อนเลยนะคะ นี่คือดาวพระศุกร์ค่ะ นอกจากนี้มาดูตัวตนของ นะคะ ชาวราศีกันย์ค่ะนะคะ ลัคนาของคุณค่ะมีดาวที่กุมชะตาอยู่ถึง3ดาว ในช่วงเดือนตุลาก็คือดาวอาทิตย์ ดาวพระพุธ ดาว อังคารค่ะนะคะ ส่งผลอะไรชื่อเสียงเกียรติยศ ส่งผลเรื่องการพูดจา นะคะ ประสบความสำเร็จ พูดจาทำเงิน พูดจามีชื่อเสียงนะคะ นอกจากนี้มีเกณฑ์เดินทางได้ทรัพย์สินสิ่งของนะคะ รวมแล้วเนี่ยตัวเลขบวกกันไปแล้วเนี่ยหมายความว่านะคะ ช่วงจังหวะนี้ค่ะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงดาวอาทิตย์หมายถึงการริเริ่มสิ่งใหม่ด้วย ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ ความฉลาดนะคะ ฉลาดทางอารมณ์คือดาวพระพุธการนะคะ การเคลื่อนไหวการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารการพูดจาค่ะนะคะ ดาวอังคารคือลุยลุยขยันและรวยค่ะนะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะมีพลังไอเดียพุ่งและลุยเพื่อให้เป้าหมายคุณสำเร็จ ฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ ตัวตนของคุณเนี่ย คุณมีไอเดียอะไรลุยเต็มที่หาข้อมูลหาความรู้และลุยค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จทำเงินให้กับคุณค่ะนะคะ การพูดคุยการเจรจาก็สำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้มีอำนาจนะครับเพราะดาวอาทิตย์ยังหมายถึงผู้มีอำนาจด้วย ผู้มีอำนาจค่ะนะคะจะเกื้อหนุนช่วยเหลือคุณให้ประสบความสำเร็จนะคะ ใครเป็นลูกจ้างก็หมายถึงเจ้านาย เจ้าของ ใครเป็นนักธุรกิจก็หมายความว่าสิ่งที่คุณไปเกี่ยวข้องแหละอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณค่ะ นะคะส่วนใครเป็นนักการเมืองแน่นอนค่ะระดับที่สูงกว่าคุณค่ะเกื้อหนุนช่วยเหลือคุณค่ะให้สิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จง่ายขึ้นค่ะฉะนั้นในเดือนนี้มีเกณฑ์มีชื่อเสียงเกียรติยศนะคะมีชีวิตใหม่มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนี่คือดาวที่เดินในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะนอกจากนี้มีดาวจันทร์ค่ะดาวจันทร์คือดาวเจ้ามหาเสน่ห์คนอุปถัมภ์คนรักคนชอบนี่คือดาวที่เดินในช่วงวันที่1จนถึง16ส่งผลด้านบวกๆหมดเลยนะคะสรุปก็คือเรื่องการงานก่อนเลยการงานได้รับอิทธิพลของดาวพระเกตุเล็งมาที่ดาวพฤหัสด้วยนะคะส่งผลอะไรส่งผลเรื่องความสำเร็จเฉลียวฉลาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ความก้าวหน้าการเติบโต นะคะนี่คือเรื่องของการงานความก้าวหน้าการเติบโตความสำเร็จ นะคะ มาดูเรื่องของการเงินค่ะการเงินกระดุมพระค่ะ6ค่ะ นะคะ6มีรอยรั่วไหลคุณก็ไว้ก่อนล่วงหน้าเลยค่ะ เพราะทำไมถึงรั่วไหลเพราะคุณมีแผนขยายกิจการขยายการ ทำบางอย่าง นะคะคุณขยายการทำงานคุณขยายอำนาจของคุณค่ะเพราะมีดาวอาทิตย์อยู่ด้วยอำนาจชื่อเสียงเกียรติยศค่ะ ขยายให้คนรู้จักคุณมากค่ะดาวอาทิตย์คือการขยาย ชื่อเสียงเกียรติยศหรือธุรกิจหรือแบรนด์ของคุณได้หมดเลยนะคะฉะนั้นรายจ่ายคุณจะไปเกี่ยวกับผู้คนนะคะ เกี่ยวกับการอุปถัมภ์คนด้วยค่ะเกี่ยวกับความก้าวหน้าของชีวิตคุณการงานคุณค่ะรายจ่ายคุณจะออกไหลลักษณะแบบนี้นะคะเพราะอาจารย์ดูจากดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์มันตกวินาศและดาวพระอาทิตย์หมายถึงความก้าวหน้าการเติบโตฉะนั้นมันจะจ่ายไปในทิศทางเพื่อความก้าวหน้าการเติบโตหรืออุปถัมภ์คนช่วยเหลือคนได้หมดเลยนะคะ มาดูนะคะดาวการเงินคุณมันเล็งมีดาวอะไรเล็งมา มีดาวเล็งก็คือดาวนะคะดาวราหูราหูอ่ะมันย้าย17ค่ะแต่ตอนนี้มันยังไม่ย้ายค่ะราหูมันอยู่ที่นะคะอยู่ที่ภพของราศีเมษค่ะนะคะ มันตกมรณะด้วยนั่นหมายความว่านะคะช่วงนี้ค่ะช่วงเดือนนี้คุณหาเงินได้มีโครงการที่จะจ่ายเงินไปกับนะคะอะไรบ้างจ่ายเงินไปกับการช่วยเหลือคนจ่ายเงินไปกับคนอุปถัมภ์จ่ายเงินไปกับตัวคุณเองเพื่อขยายและการจ่ายของคุณค่ะก็มีเงินไหลเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะเงินของคุณก็มีไหลเข้ามาค่ะเพราะมาจากอะไรงานความก้าวหน้าค่ะมาจากงานและก็มาจากโชคลาภ นะโชคลาภของคุณค่ะโชคลาภคุณอาจจะเป็นคนก็ได้นะคะอาจจะเป็น คนหรือสิ่งที่คุณทำไว้ก็ได้ ได้หมดเลยค่ะ ผู้คนค่ะนะคะ ปุตตะ ผู้คนบุตรบริวารได้หมดค่ะ บริวารของคุณก็ได้ค่ะ เงินที่จะเข้ามาหาคุณหรือสิ่งที่คุณลงทุนไว้ค่ะ เข้ามาได้หมดเลย ฉะนั้นเงินคุณมาจากงานมาจากโชคลาภที่คุณลงทุนลงแรงไว้ค่ะ นะคะและมันก็มีทางไหลออกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็วางแผนการจ่ายไว้ก่อน วางแผนการจ่ายไว้ก่อนนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ เพื่ออุดรอยรั่วอะไรที่มันอยู่นอก บัญชีคุณ คุณก็ยังไม่จ่ายมันค่ะ รอให้มันผ่านไปก่อนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ชะตาคุณค่ะก็ยังมีดาวนะคะ มหาเสน่ห์อยู่ด้วย ดาวอุปถัมภ์ค่ะ ฉะนั้นก็มักจะมีคนอุปถัมภ์มหาเสน่ห์ ผู้คนสังคมนะคะ หรือคนที่เกี่ยวข้องมักจะช่วยเหลือเกื้อหนุนอุปถัมภ์คุณนะคะ และงานของคุณค่ะ มาดูนะคะ ชะตาของคุณเงินคุณมาจากไหนอีก เงินของคุณจะมาจากต่างประเทศต่างถิ่นทางไกลค่ะ เพราะดาวราหูหมายถึงต่างประเทศทางไกล ฉะนั้นคุณมีเกณฑ์มีรายได้มาจากทางไกลต่างประเทศค่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนทางไกลต่างประเทศค่ะนะคะ อาจจะมีธุรกิจหรือขยายกิจการไปที่ต่างประเทศและทำให้คุณมีรายได้เข้ามานะคะนอกจากนี้มาจากบุญเก่าของคุณด้วยพระฤหัสกับพระเกศหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่าคุณก็เกื้อหนุน เรื่องการเงินคุณค่ะ แม้จะมีรายจ่ายออกค่ะ แต่คุณก็มีรายได้เข้าอย่างต่อเนื่อง นี่คือเรื่องบุญนะคะ ฉะนั้นใครที่เป็นราศีกันย์ค่ะนะคะ ชีวิตแต่ละคนแตกต่างกันแน่นอน เพราะอะไรที่แตกต่าง บุญกุศลไม่เหมือนกันค่ะ บางคนค่ะแม้ดาวมันบอกว่ามรณะวินาศค่ะ บางคนไม่สะทกสะท้านเลย เพราะอะไร มีอยู่2ข้อค่ะ คุณใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันไม่ประมาท ปัจจุบันคือไม่ประมาทกับ2คุณหมั่นสวดมนต์ทำสมาธิหมั่นทำบุญกุศลอยู่ในศีลธรรมศีล5ก็ทำให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งที่ นะนักพยากรณ์ดูไว้ได้นะคะอย่างเช่นวินาศคุณก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เพราะคุณอยู่ในศีลธรรมค่ะ ฉะนั้นเนี่ย นะคะ เราดูดวงชะตาค่ะ แต่เราเป็นคนเหนือดวงชะตา ก็คือเหนือด้วยกฎของธรรมะนั่นเองนะคะ เราก็รอดพ้นหมดนะคะ มาดูต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับคนโสด คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจค่ะ เพราะเล็งมาที่ดาวพระอาทิตย์การเริ่มต้นใหม่การเจอสิ่งใหม่ๆ คนโสดมีเกณฑ์เจอคนจาก เทคโนโลยีออนไลน์การเดินทางค่ะ นะคะ คนโสดนะคะ และคนแต่งงานแล้วอ่ะเป็นยังไง มีโอกาสมีลูกด้วยค่ะ คนแต่งงานแล้วค่ะ คนที่รอการมีลูกค่ะ คุณมีโอกาสมีลูกค่ะ เพราะอาทิตย์หมายถึงการเกิดการสิ่งใหม่ค่ะนะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ได้ลูกสำหรับคนที่แต่งงานแล้วสำหรับคนที่มีลูกมากแล้วคงไม่อยากได้ คุณก็มีโอกาสนะคะมีอะไรใหม่ๆในครอบครัวคุณเกิดขึ้นค่ะความรักดีมีอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการพยากรณ์สำหรับชาวราศีกันย์นะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะในช่วงเดือนนี้ค่ะนะคะในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้นะคะ สำหรับการพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะพลังงานดีการพยากรณ์ดีก็สามารถนำไปปรับไปใช้ได้ ส่วนหากพยากรณ์ไม่ดีตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะคะดิฉันจะสรุปอย่างนี้ค่ะจุดดีเลยคือจุดด้านแข็งที่ดาวมันเดินและส่งผลก็คือเรื่องความคิดสร้างสรรค์ไอเดียฉลาดทางอารมณ์ปรับตัวเข้ากับคนอื่นและจุดดีอีกอย่างหนึ่งดาวที่เดินส่งผลเรื่องการสื่อสารค่ะดาวพระพุธดาวอาทิตย์ค่ะส่งผลเรื่องการสื่อสารอำนาจนะคะ ภาวะผู้นำเป็นตัวของตัวเองมั่นใจขยันค่ะนะคะนี่คือดาวที่ตกอยู่ในภพลัคนามันส่งผลอิทธิพลเรื่องขยันส่งผลต่อไอเดียความคิดสร้างสรรค์ความเฉลียวฉลาดนะคะภาวะผู้นำความอดทนความขยันสื่อสารกับผู้คนเข้าใจฉลาดในการสื่อสารปรับตัวเข้ากับกระแสได้นี่คือข้อดีเลยนะคะข้อที่ต้องระวังคืออะไรนะคะข้อที่ต้องระวังคือดาวพระอาทิตย์ส่งผลเรื่องอารมณ์ร้อนต้องระวัง และดาวพระศุกร์ นะคะให้ระวังเรื่องการใช้จ่าย2อย่างแค่นั้นเองนะคะและวิธีแก้ก็คือหมั่นสวดมนต์ไหว้พระค่ะทำบัญชีรายรับรายจ่ายเราก็ปลอดภัยแล้วค่ะ สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิมันคือการทำให้เรามีสติค่ะเราก็จะปลอดภัยหมั่นทำบุญกุศลแค่นี้เองค่ะเราก็จะปลอดภัยและก็อย่าคิดมากแค่นั้นเองนะคะเพราะราศีกันจะมีดาวพระเสาร์อยู่คือมันตกอริคือมักจะกังวลคิดมากเพราะมันจะส่งผลต่อสุขภาพได้ฉะนั้นน่ะนะคะวิธีแก้ก็คือหลักเดียวกันคือหมั่นทำสมาธิก็จะช่วยให้เราความเครียดที่เราเจอค่ะมันก็จะหายไปนะคะนี่ก็คือวิธีการแบบชาวพุทธเราเลยค่ะนะคะสำหรับชาวราศีนะคะราศีกันนะคะดิฉันก็คงจะแบ่งปันการพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับใครสนใจอยากดูโหราศาสตร์เป็นการส่วนตัวกับดิฉันก็สามารถติดต่อผ่าน LINE ด้านล่างได้ค่ะนอกจากนี้ค่ะดิฉันก็มีคอร์สออนไลน์นะคะสำหรับ ท่านใดที่สนใจอยากเป็นนักพยากรณ์เหมือนดิฉันค่ะนะคะในยุคนี้ค่ะหาเงินง่ายมากกว่าเมื่อ10ปีที่ดิฉันเป็นหมอดูด้วยนะคะเพราะยุคนี้ค่ะทำงานผ่านออนไลน์มือถือเครื่องเดียวคุณก็สามารถสร้างรายได้จากอาชีพหมอดูได้ จะทำเป็นงานประจำงานเสริมก็ได้เมื่อก่อนดิฉันทำเป็นงานเสริมและก็ผันมาทำแบบเต็มตัวเพราะเข้าสู่ยุคออนไลน์นะคะและคุณดูนะคะยุคนี้เครื่องมือ ยุคนี้ค่ะ คุณทำงานช่อง YouTube ก็ดี Facebook หรือโซเชียลมีเดียทุกช่องทางค่ะ ลูกค้าคุณเนี่ยเยอะแยะไปหมดค่ะ อยู่ที่คุณน่ะจะรับไหวไหม อยู่ที่คุณจะจัดคิวไหวไหมแค่นั้นเองนะคะมันอยู่ที่คุณจะวางแผนนั่นคือรายได้ดูดวงค่ะ รายได้อีกอย่างหนึ่งคืออะไร คุณทำช่อง YouTube ค่ะ มีรายได้ค่าโฆษณา คุณทำ Facebook Shorts Facebook เพจค่ะ คุณมีรายได้ค่าโฆษณาด้วย ดิฉันก็มีช่อง YouTube มีช่อง Facebook ค่ะ มีรายได้ค่าโฆษณา นะคะ TikTok ก็มีรายได้ค่ะนี่คือรายได้ที่เป็นรายได้ที่2รายได้ที่3คุณดูดวงชะตาเป็นคุณก็สามารถสอนคนได้นะคะและสอนไม่ใช่1ต่อ1คุณสอนได้หลายคนค่ะนี่คือรายได้ที่จะเกิดขึ้นนะคะและดิฉันสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ค่ะในคอร์สไพ่ยิปซีและตัวเลขสอนให้คุณทำงานออนไลน์สอนวิธีการหาเงินให้กับคุณในคอร์สค่ะนะคะนอกจากเป็นหมอดูแล้วคุณต้องรู้วิธีหาเงินในยุคออนไลน์ด้วยนะคะมันจะทำให้เงินเข้ามาหาคุณได้หลายทางค่ะนะคะใครสนใจสามารถไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ